สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุคนค่ะ รับบทเฝ้าห่านพาดติมื้อเนี่ย ยังแม่ มาได้ใส่โอ เอฟ ซี บ่ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะคะ ตอนนี้ เอ่อ mv เพลงใหม่ของหัวหน้าบูธครับพี่น้อง เพลง เพลงยังวะ ซื้อเพลง <laughs> ซื้อเพลงกับจิ้วบ่ได้บาน สวัสดีคุณเดือนค่ะ สวัสดีพี่มนฤดีปาลาค่ะ วันนี้ถ่าย mv เพลงใหม่ของหัวหน้าบูธนะคะพี่น้อง แดนเซอร์ก็ เยอะนะคะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ็ดอย่างจ้า
ครับ นั่งอยู่ครับนั่งเศร้าเมื่อย ไปหาอาบน้ำจ้าไปอาบสายุทงหน้า
นี่
สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะครับ
อันนี้ไลฟ์ทางเพจนะคะ
เพจสาวเหล่
แมน
สาวเหล่มาหา
ยังเนี่ย
งามแล้วพวก
มาเตรียมพร้อมแต่ว่าพ่วงอ่ะ เออเราเปแล้วสิเป็น นางเอก นางเอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะพาไปแล้วนี่
ไม่หยัง นางเอกซุ่มแพ้คอมพิวเตอร์วะนี่
พ่อเมีย อันแล้วของอัน อันหมอลำมันขวัญใจกี่ใบรับเชิญมาเด้อ มาอยู่ขวัญใจกี่ใบคนรับเชิญมา
สิว่าจังไหนฉากใดคะ ฉากใดหนู
ฉากเออฉากนั่นละ ตอนเด่นนะพวกกูจะมาเล่าเรื่องไหน
เออ
เมื่อก็ขึ้นไปแล้วเบาเลี้ยวแล้วลงมาเนี่ยยืนฟอดเตยให้เขาอีกเลย เออทุกรูปแบบลงเลยเว้ย เมื่อก็ขึ้นไปบอกสองข้อมันลงมา
บรรยากาศหน้างานนะครับพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขทุกคนค่ะ เอ็ม วี ได้พี่น้อง mv เพลงใหม่ของหัวหน้าบูธครับพี่น้อง สวัสดีไม่ระบุตัวตนนะคะสวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่น้องกำลังอ่าลังไหลกันเข้ามานะครับพี่น้องค่ะ งานฟรีเด้อพี่น้องงานฟรีเด้ออยู่ศรีสะเกษมื้อนี้ ขายน้ำปลาบ่ สวัสดีนะคะ แมนค่ะไทย เอ็ม วี ค่ะ มื่อนี้เป็นงานทีมงานเจ้าภาพเพิ่นว่า ในทีมงานเจ้าภาพ นี่ทีมงานเจ้าภาพนะคะ เป็นงานบวชกับอ่าแจกข้าวพร้อมกัน เพลงใหม่ของพ่อนาบูดค่ะพี่น้อง รอรับชมนะคะ <laughs> อะ
แมน ไม่มากด้วยเออ บอกเขาไปว่าไม่เขียนคิวอยู่ ไม่โตเป็นเป็นโตสด
คือปะ เร็วแล้วพี่น้องเออ คือผู้ยิ่งแต่บาทนี่ สวัสดีคุณอรสาผ้าชัยนะคะ
สองทุ่มเท่าไหร่
สองทุ่มยี่สิบจ้า อันนี้พี่โมจิรายุนะคะพิธีกรของเราเป็นยังไงจ้าใคร
กำลังส่วงพี่น้อง
อืม
อยากกินนะเจ้านี่แนวเขาอยากกินแจ่วเสียว
อืม อืม
กินอิหยังเผ็ดเผ็ดน้ำลายแตก
อืมกินรัวแต่มาหุ้งเผ็ดๆซวงแน่นอน อืม สวัสดีรณกรนะคะ เอ็มมี่ตอนนี้เพิ่นแล้วเลยพี่น้องทายแล้วแล้ว แม่นตี หรือผู้ยิ่งบ่ เอาเฮ็ดอย่างนอนนี่มุมมาใหม่อยู่นี่ อ้าโธ่ ดาราบ่ดี
เร็วมันเป็นไทยอ่ะ
<laughs>
เร็วเป็นไทยน่ะแล้ว
บ่ล่ะ
กี่ฝุ่นกี่ฝุ่นครับย่างอ่ะเมื่อกี้หลานมันไงมันเป็นฝุ่นในเส้นขาเส้นแข้งออก
เออ เขานำอยู่อินโดนีเซียบ่นี่ ฮะ
เอาล่ำอยู่อันนี้ครับ
อ๋อ เตี๋ย
ฮะท่าอย่างนี้
เอากระท้ายหนาด้วย แม่น
หนายังไม่อยู่ต่ำแถบ
แต่ว่างงอยู่ว่าหนาทั้งล่างเป็นคือมีผม สวัสดีพี่แอนค่ะ
แม่ก็ไปถ่ายคลิปไล่ดูตัวเลย
เออ เอาไล่สดด้วย
ตายละ
ออกทั่วโลก
สวัสดีครับฝากไปด้วยครับหมอลำหน่อยหำหมอย
อีหยังคือวางสั่นมันก็มีหมอทุกคนนั่นล่ะ
หมอลำหน่อยหำหมอยสอดน้องมอดทางปูนข้างหลัง
ป๊าดสายาเนี่ย ไม่ดีแท้ สวัสดีค่ะเอ้ยทำไมน่ารักจังเลย ฝากกันได้พี่น้องเบล
แบว แบวแห้งบอก
เบลเบล
มีรับอยู่บ้านเจ้าของนะพี่น้องจะสิมานบ่มานดอก
ไก่บ่ล่ะ
หกสิบโล
หกสิบโล
เลยบ้านมาแล้ว
เดี๋ยวจังซุปหน่อย
แวะนอนบ้านแม่
อืม
ใจมาให้ทักทายเข้าเมนคอมเมนต์แม่บอก
อัน บ้านนั่นบ้านแม่นกบ่ บ้านแม่นกก็อยู่ย่างซุปหน่อยบ่
โอ้ยยูเจอกับว่ามีสุดท้ายละ มาแม่นก แม่นกที่บันจอบนะซุ่มหน่อยแม่นกหน่อยอุไรพร
อืม
บ้านแม่ยัดลุงครับทีมงานเซตบีสำหรับบันเทิงศิลป์อยู่ยังซุ่มใหญ่
อืม
ห่างจากบ้านอมอดแปดกิโล
สวัสดีค่ะพี่น้องทักทายกันเด้อ
หนาคือใสดีทหารในกล่อง
ใส่อยู่ใส่
ก็มาค่ะแค่
<coughs> สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมนะคะ ตอนนี้เพิ่นไทยไทยเอมี่เหลียวไปฮื้อ เหลียวแล้วมั้งเนาะ
บอเนาะอีกอีกเซตหนึ่งเป็นเซตแดนเซอร์หญิง
อ๋อผู้หญิงเมื่อกี้ผู้ชายไปแล้วเนาะ อืม
อะไรที่ทั้งโหลด
สวัสดีนะคะตอนนี้อยู่หลังเวทีทีมงานสารวัฒน์เทิงศิลป์ครับพี่น้อง นะคะคุณแม่นกก็ เฝ้าหานพระ <laughs> ตอนนี้เหลืออีกเซตหนึ่งนะคะ ทีมงานเจ้าภาพอันนี้อาจารย์น้องตีค่ะ มาแต่ไหนคะ <laughs> เอาอันนี้ไปไหนมา
ไปเอาของมา
เหรออืมฝนตกว่าจ้าอ่าไม่ตกนะจ๊ะ ไม่ตกนะจ๊ะ ดาวเต็มฟ้านะจ๊ะ ตอนนี้อ่ามีเซตผู้หญิงด้วยนะคะพี่น้องคะ โอ้ยพี่น้อง ร้านค้านะคะเยอะมากนะคะพี่น้อง อันนี้ทีมงานเจ้าภาพค่ะพี่น้องว่าโถ ทีมงานเจ้าภาพนะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้อ่า ถ่าย mv นะคะพี่น้องเออถ่าย mv นะคะ เพลงใหม่ของหัวหน้าบูธนะคะ ตอนนี้พักการถ่ายแป๊บหนึ่งเพราะว่าผู้ใส่เพิ่นเลี้ยวแล้วครับพี่น้อง ผู้ใส่เพิ่นเลี้ยวแล้วบัดนี้ก็เสร็จผู้หญิงเนาะค่ะบัดนี้ อืม เป็นอย่างน้อ แฟนให้อย่าง
ไข่เล่าพี่น้อง
ถึงที่ไหน
ไข่ลบมาแล้ว
ถึงไหน
กินยาไปแล้วว่างั้น
อืมเอามันกับมาห่มเออมันกับมาเย็นอยู่ด้วยล่ะ
เอากระเย็นตัวเนาะกินยาแล้วก็ตากพัดลม
เตี๋ยอืม
ไอ้ขุงๆเลยอ่ะ
อืม มันมันปังปังจ้าขอบคุณจ้า
เนี่ยไอ
เน่
จนเจ็บลำไส้ไปแล้ว เจ็บกระเพาะ
เจ็บปอด
ปัสสาวะ เจ็บไปเบิด
ไปอีกปักเกอร์ค่ะ ล่ำล่ำล่ำไหนปะ
บ่ลำอะไร เป็นจังได
ลองลองเพลงแต่อย่างเดียว อันนี้ค่ะ
ต้ม
ตีมันเป็นหงทอง
อุ้ย พ่อไปเอกบอมเบอร์มาให้ครับล้างจืด
เออเออล้างจืด
อ่า
อ๋อ
เพิ่นบอกว่าให้กินแล้วสิกินให้เบิ่งเด้อ
อืม เออเบิ่งเลย เดี๋ยว เป็นไงค่ะ จะพูดอยู่
จืด
เอากระล่างจืดเนาะ
จืดเลย
อืม
เอาก็ปวดฉี่บาดนี้
เอาเนี่ย
กินน้ำแล้วก็ปวดอึด่ะ
โอ้คนละผิวกันเลย จะมาเหลี่ยซุมซื้อเนาะคอยไหม
ต้องนอนแล้วเหรอ
นอนนอนพักผ่อน ดูแลตัวเองด้วยนะ คนคนบ้าคนผิดทะเล
อาบน้ำไปนี่
หมอได้อาบอยู่ บ่ยากหรอกสัน อาบมืออื่น
พี่จำใส่ลายไหน
ตอนนี้ ตอนนี้นางเอกแจมกำลังเอ่อ
เป็นไง
แปลงร่างนะคะ
ทุกคนหนีไป ทุกคนหนีไป
โอ้ โอ้อันนี้ทีมงานแม่ทามหรือเปล่า มาเลยค่ะ พี่น้องสวัสดีคุณนวรัตน์ค่ะ อันนี้มองไผ่นี่ พี่โม่ป่ะโอ้เนาะ สวยเนาะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณนะครับ โอ้ยแม่มาแต่ใส่น้อยเนาะ เอฟ ซี ทีมงานสั้นเราบันทึกศิลป์พี่น้อง
เพิ่นเอาติปมาให้ตัวค่ะ
เรามาแจก ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณแม่แม่ด้วย ขอบคุณแม่ที่เอาตังค์มาให้นะ
ขอบคุณนะคะ หียังไม่เห็นแบบนี้เสือ
อืม เอา จบล่ะเสียวพะนะ
สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุมสุขคนค่ะ วี
สวัสดีผู้ชมห้าพันคนนะฮะ
บ่หาแล้วจ้าพี่บักไหล
บอกโอ้บอกหลายเลย สวัสดีผู้ชมเจ็ดแสนคนนะฮะ มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งหมอลำอยู่ศรีสะเกษบ้านเฮา มันม่วนใจจอยเด้อพี่น้อง
สีสเกรกตะเกรงจะกันบัตตานป
อืม ยังซวยตะโปกินโมกับบักแตง
อีปอบจนว่าอย่าง
เอาผิดอันหมูกูพาว่ามันเป็นหมอลำก่อนแล้วมันพากูว่าเออมันหลอกกูนี่แล้วมันว่ากูเป็นซวยมันก็ว่าใส่เออซวยตะโปกินน้ำโมกับบักแตงนั่นนะ
เจ้ อ่า อืม อืม
เด็กหัวว่าจะ
มันมีลามแปรอยู่เด้
ว่า บอกว่าเป็นดอกซวยนะ
มันแม่นลามแปรนั่นแม่ลามแปร อัน คำภาษาบาลีแหม
อ๋อ
เดี๋ยว
นี่ข้างข้างข้างเอิ้น
เออ ใครเอิ้นฉัน ห่อนบ่จ้า วันนี้ไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะพี่น้องมื้อนี้สามสิบแปดองศาเซลเซียส ปื๊ด หมอลำออแตกบ่นี่
หมอลำหมอลอง
<laughs> เอาถือไว้ถือหูดที่ไผ่
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวแหล่เด้อครับว่าเป็น เอฟ ซี น้องลั่นเว่น้ำแน่พี่น้อง
พี่อันแม่เลือดถามว่าเสือตัวผู้ใด
เธออมอดอมอดครับ
อมอด สีเขียว เอาไม่ต้องฮัดหรอก
ลองลองลองเกาะดูเกาะยังเกาะดู
สาวคาเฟ่น้องบ่เทดอกเด้ออาย
ครับ
คำคืนร้องเพลงเลี้ยงกายจะมีชายเอาโทรศัพท์ไปใส่
โอ้ยเนียนแท้เสีย
จะมีชายไหนมาขอเป็นคู่
แม่
อาเซียอาเฮียมาเที่ยวปากหวานน่าดู บอกว่ารักชมตรูสุดท้ายก็รู้ว่าเขามีแฟนขอบคุณรางวัลน้ำใจจาก เอ่อ เอฟ ซี ของทีมงานซะแล้วนะคะวันนี้เพิ่นมาเลี้ยงหลายอย่างหลายแนวพี่เนาะพี่น้องเนาะ เทิงอัน
ขึ้นซากเอาไม่ไปกินอยู่ไหมใส่ขึ้นเลย
เทิงอันหยังก็ล่ะเทิงก๋วยจับเทิง
แต่ผมไม่ได้ใส่หัวม่อนเขาสิเอาผ้าโพกหัวเอา ฮะ
เทิงอันก๋วยจับเทิงไอ้
เอาไม่เป็นอย่างเขาไม่ได้เป็นพระเอกเนาะ ถอดถอด
สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนค่ะ บ่ได้ไล่สดโดนละมือนึงละอืม
สิเอาอีกอยู่เด้
อืม มีแห้งได้ละบอกวันนี้ <laughs> เพิ่นไข่แล้วเพิ่นเพิ่นด่าบ่ได้เพิ่นให้ตูบสูบอยู่ <laughs> สวัสดีคุณน้ำเพชรวิไลสวัสดีหนูพิษเจริญดีสวัสดี ชัดยาดานะคะ อันที่ออกไปนอกก็อยากอายนม อ่าถูก พี่น้องมาเบิ่งเด้อ mv เพลงใหม่ของหน้าบูธนะคะ สวัสดีคุณทองหลายค่ะ สวัสดีคุณการคุณคุณกันค่ะ ปาดอันนี้ทีมงานเจ้าภาพด้วยพี่น้อง ตอนนี้เขากำลังล้างมากค่ะพี่น้อง บรรยากาศสดๆครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทีมงานเจ้าภาพครับพี่น้อง อ้ายปวดขี่นะพี่น้อง อะ ใส่สุดเพชรตัว ไม่อยากมานั่ง บ่อ๋อ อันไม่ไงมาตะบันได้คือเดี๋ยวมานั่งขึ้นรถเพิ่น บ่ เอาแม่มาจ้างบ่นี่ เตี่ย อันเนื่องเนื่องในงานบุญนี่อิหยัง ฮะ บุญผี โอ้ เอาเต้นดู เต้นบ่ไหวบ่ โอ้ยเนาะ อ่ะพี่น้องว่าเดี๋ยวก็สิปิดไล่เลยบาดเนี่ย ก็สิปิดไล่แล้วเด้อไปอันเข้าห้องน้ำก็มันนี่ปวดท้อง นี่เป็นหลังเวทีนะคะ อ่าพี่น้อง ไปเจอกันใหม่ขอบคุณอ่าทุกคนนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะ สาเลตก็โตไปของน้ำก็ได้พี่น้องเด้อปะนี่เด้อ นะคะไปเจอกันใหม่นะคะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย